แต่ว่าเรซ่าก็ทนครับ เอาแม่กาดหล่นนี่ถึงก้านคอเลยนะครับ แข้งซ้ายอีกแล้วครับมา
โอ้โหโอ้โห
โอ้ ยกแขน
สามสี่เมตรนับเลยครับ
นับครับมา
เดินครับโดนแข้งซ้ายเดินเข้าไปโดนแข้งแล้วก็โต้ด้วยแข้งซ้ายนะครับอ้าวสับศอกนี้ครับ โอ้โห โดนจังๆครับ
ค่ะโอ้เลือดออกด้วยนะแตกเลยนะคะ
ศอกแสกกลางหน้าเลยครับดูครับ จามลงไปครับ
เหมือนขวานเลยนะเหมือน
เยี่ยมจริงๆ
เหมือนจามขวานนะ
โอ้โห
เอาโอ้ลูกที่โดนหมัดแล้วมา ล้มลงไป
ลุกไวลุกไว
เอาละมงคลชัยยังยังสู้ต่อต่อยซ้ายเอาโดนเหมือนกันแสงมณี ไม่ใช่ว่าไม่โดนแล้วตี ในเอายังไงมงคลชัย
ครับแสงมณีมงคลชัยคึกมามั่งครับ เดินเข้ามา
เอ้าโอ้ ดอกนี้ คุณผู้ชม มงคลชัยลงไปไหว้ครูครับยกสี่ ดูครับต่อยเข้าไปก่อนแล้วครับกระทุ้งซ้ายลูกนี้โอ้โห
นี่ลอยตามเข่าเลยครับ
เมืองไทย เจอแข้งซ้ายแสงมณีครับแข้งซ้ายครับแสงมณีครับ แข้งซ้ายโอ้โหขึ้นก้านคอครับโอ้โหถึงจะหยุดไปเลยครับ นี่ครับแข้งซ้ายราคาไว้ ถีบซ้ายครับ กำปั้นซ้ายครับ โอ้แม่เคลียร์ขาหน้าระวังแข้งขวาครับทำได้ดีครับเมืองไทย อุ้ยงัดศอกซ้ายแทงเข่าซ้ายครับโอ้เลือดออกเลยครับแสงมณีครับนี่กระแทกหมัดครับ แข้งซ้ายตามด้วยหมัดซ้ายครับหน้าหงายเงือบเลยครับ กระแทกหมัดขวาครับโอ้โหเดินเข้าไปรับครับเมืองไทยเจอหมัดซ้ายหมัดซ้ายสองหมัดสามหมัดหน้าหงายครับโอ้โหหน้าสะบัดเป็นลำตัดไม่ประยูนไปเลยครับฮุกขวาก็โดนหมัดซ้ายตรงโดนอีกแล้วครับถึงกับก้นเตี้ยครับเมืองไทยครับ โอ้รับเยอะครับกำปั้นซ้ายกำปั้นซ้ายครับต่อยที่ใดครับต่อยสิบครั้งโดนสิบเอ็ดครั้งครับแกว่งไปเลยครับทางด้านของเมืองไทยครับยืนอยู่ด้วยหัวใจครับถีบหน้าหงายเงือบอีกแล้วครับ โอ้โหซ้ายตรงโดนอีกแล้วครับนี่ครับซ้ายตรงโดนครับ โอ้มึนไปหมดแล้วครับตอนนี้หมดยกคุณสมชัยนิติวรรณกุลนะครับแสงมณีก็ซ้อมอยู่ที่พระรามเก้าครับเจอกับปั้นซ้ายหมัดซ้ายหมัดซ้ายอีกแล้วครับ โอ้ อาปาคัดขวามีอีกนะครับเพราะเมืองไทยนี่โอ้โหก็ค่าตัวเงินแสนครับใครก็ใครก็อยากดูครับ กระแทกหมัดขวาหมัดซ้ายครับโดนทุกหมัดจะเตะก้านคอก็ อาวุธที่ออกมาเนี่ยแสงมณีเห็นหมดแล้วครับแม่เตะก้านคอเลยครับถีบซ้ายครับ ดูครับเจอศอกครับโอ้หยุดไปเลยครับถีบซ้ายครับครับให้จับแล้วครับ กระแทกหมัดซ้ายครับ ถีบซ้ายครับ กรรมการก็ดูอยู่นะครับ ยุติเลยครับโอ้โห แสงมณี ฟันศอกซ้ายครับฟันศอกซ้ายครับ ฟันศอกซ้ายครับ เอากระทุ้งเข่า ฟันศอกครับแสงมณีครับเนี่ยครับ กำลังแขนครับ ตั้งแขนดีแล้วก็กระทุ้งเข่าครับตีขวาตีซ้ายกระทุ้งเข่าซ้ายครับแล้วก็ซ้ายอีกทีหนึ่ง โอ้สุดจะทานทนครับ ยอมเลยครับช้างศึก เนี่ยครับกระทุ้งซ้ายครับ แล้วก็เหน็บขวาแล้วก็ซ้ายไปอีกทีหนึ่ง อืมยังใจไม่แข็งพอครับยังใจหินไม่พอครับช้างศึก
เตะแบบเตะเอาหน้าแข้งเตะแล้วนะครับนาทีนี้เอาหน้าแข้งเตะแล้วเตะอย่างเดียวแล้วนะครับ
โอ้โห มีกระโดดสลับขาเตะอีกด้วยครับ แม่มันเหมือนเตะด้วยความหมั่นเขี้ยวเลยครับ
นี่หมายถึง
แต่ว่าเรซ่าก็ทนครับ เอ้าแม่กาดหล่นนี่ถึงก้านคอเลยนะครับ แข้งซ้ายอีกแล้วครับมา
โอ้โหโอ้โห
ยก
สามสี่เมตรนับเลยครับ
ครับหันมาไหมครับ
ดู
หันมาไหม
ลำบากแล้วครับ
ถ้าไม่หันมานี่สิบนะครับสิบนะครับสิบเลยครับ
เตะน็อกเลยครับ
โอ้โหนะน็อกต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ยอดสิทธามาถึงแสงมณีเดี๋ยวดู มหาชัยนะครับ
เตะซ้ายแต่ละเม็ดนี่เตะยัดท่อนแขนเตะลำตัวเตะขั้วหัวใจเตะทั้งทั้งบัง
โอ้โหวันนี้โอ้ใครดีใครอยู่เลยครับคู่นี้อ้าวโดนศอกโดนศอกไม่ดีครับโอ้มาเป็นชุดแล้วมาเป็นชุด หล่นเลยครับกรรมการนับโอ้โห แล้วแตกด้วยครับ แตกด้วยครับ นั่งฟังกรรมการแล้วก็ แล้วก็ไม่ไหวครับจบเลยครับ
ศอกนี้ก่อนครับศอกนี้ครับ โอ้ไปเผลอนิดเดียวเองครับไข่มุกขาว โอ้โหพอออกอาการนิดเดียวเหมือนฉลามได้กลิ่นคาวเลือดแล้วครับ
โอ้โห มาเป็นชุดเลยครับพี่บอลนี่แหละครับยอดมวยครับพอเห็นคู่ต่อสู้ เพียงพัมนิดเดียวครับย้ำชุดใหญ่เลยครับ คือโดนศอกชะงักไปแล้ว แล้วจังหวะเช็คบินศอกขวา
ถือว่ามีพื้นฐานมาจากการชกมวยมามาในรูปแบบของมวยไทยสมัครเล่นครับ อ้าวโดนศอกครับทำท่าจะชะงักครับโดนศอกงัดเข้าไปครับเอาซ้ายประเคนไปเตะไปเรื่อยครับอยู่ไม่อยู่คุณพิเชษ
แม่ เอ้า
นั่นแหละครับคุณแม่ครับคุณแม่อยู่หลังมุมนะครับบอกให้เร็วแล้วนะครับ นี่ครับยัดเข้าไปอยู่ไม่อยู่ครับนิ่มไม่นิ่มคุณพิเชษ
แตกหรือเปล่า
โอ้แตกแล้วครับแตกแล้ว
แตกถึงมหาสารคามก่อนนี่ฮะซ้ายครับ ซ้ายโอ้โห นี่ครับ เตะจนแบบ แขนล้าวมาแล้วแขนระบมครับ
แม่ถ้าเป็นการปฐมพยาบาลจะต้องเอาผ้าคล้องแขนแล้วครับคุณเชษ
โอ้
โหแถบขวานี่ไหม้หมดแล้วนะครับ
ถ้าไม่บังก็ก้านคอ
จริงๆเต๋อเชิญยิ้มครับยอดพนมรุ้งไปเชียร์เพื่อนร่วมทีมแล้ว
ต่อยนี่ครับกรรมการยุติ
ไม่ไหวครับขวางเลยครับถูกต้องแล้วครับวรศักดิ์ภักดีคำครับกีฬา แล้วก็มิตรภาพโอ้ยเตะแต่ละเม็ดคุณพิเชษ เตะแบบฝังแข้งเลยนะครับนี่ครับเอาหน้าแข้งยัดไปที่ท่อนแขนครับพรุ่งนี้นี่อย่าว่าจะทานข้าวเลยครับ จะยกมือแปลงฟันนี่ลำบากแล้วครับโอ้โหเตะเข้าไป
เป็นทั้งร่างครับโอ้โหดูครับเต็มแข้ง โอ้ยจะไหวหรือเปล่าครับมีตวัดขึ้นสูงอีกด้วยครับ
กรรมการก็ต้องเล็งแล้วละครับ อยู่ในดุลพินิจแล้วครับถ้ายังตอบโต้อยู่ไม่มีปัญหา
แรงกว่าก็ รุนแรงจริงๆครับแข้งซ้ายโอ้โหฟันยางครับฟันยาง
โอ้ยโดนนะครับแม่ดีว่าเป็นปลายปลายหมัดนะครับ โอ้โหไล่เข้าสามเหลี่ยมพยายามจะโชว์ศอกกลับนะครับโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับอยู่หน้าผู้บรรยายเลยครับโอ้โหนับเลยครับยังไงก็ต้องถึงแปดก่อนนะครับ เอาครับวิ่งเข้าใส่ครับ แสงมณี
โอ้โหไม่ยอมหยุดครับแสงมณีครับไม่ยอมหยุดครับ
ไม่หยุดครับ
แม่ไม่ไหวครับโดนเยอะจริงๆครับประกาศแล้วก็ขวางเลยครับ แม่ โดนหนักจริงๆครับโอ้โห โดนล้มทั้งยืนเลยครับ หนีไม่ออกครับเข้าสามเหลี่ยม
มีอัดฉีดจากคุณกบถากูนะครับ
โอ้ย บอกว่าถ้านับนะครับแค่นับนะครับอัดฉีดเลยครับ
คุณพิเชษแตกแล้วครับเลือดไหลรินลงมาแล้วนะครับนองเลือดแล้วครับนองเลือดแล้วครับ
โอ้โหแล้วเลือดเต็มอกแล้วนะครับเลือดเต็มอกครับ
โอ้ย มาแล้วครับเจ้าบอลแสงมณีฉายแล้วนะครับ
ให้แฟนๆประทับใจนะครับประทับใจก่อนบวชไม่อย่างนี้ถือว่าไม่บาปนะครับเพราะว่าเป็นเกมการชกบนเวทีครับ
ครับ
ไม่ได้ไปทำร้ายครับข้างล่างเวที
มีตัวบทกฎหมายชัดเจนนะครับมวยไทย
จับไม่ได้เลยนะครับจับไม่ได้ครับ ทั้งชายโครงทั้งต้นขาขวานะครับแม่แข้งขวาแล้วเอาไว้ยืนเฉยๆนะครับ แต่เดินเข้าลอยนี่ครับโชว์เลยครับแสงมณี
แต่ยังเชิญชวนอยู่คุณวิศักดิ์โอ้ยยางแตกครับยางแตกครับยางแตกแล้วครับ แวะร้านปะยางแล้วครับไม่ไหวครับดรพิทักษ์ทองแพร
มาดูภาพช้านะครับ จังหวะปักด้วยศอกซ้ายครับวิ่งงัดศอกโอ้ยแต่ว่าโดนจังหวะนี้แหมไม่ได้เกรงครับโดน ขวาหน้าเข้าไปครับ โจ๊ะโอ้โหลูกนี้นี่ แม่มัน
เต็มหน้าแข้งเลยครับ
จี๊ดเลยครับมันจี๊ดเลยครับ
ไม่ใช่หลังเท้านะครับซัดเต็มหน้าแข้งเลยครับนี่ครับโอ้ย แม่แวะร้านปะยางเลยครับไม่ไหวครับดรพิทักษ์ทองแพรหนึ่งศอกแค่นั้นครับ
คีร์กิสถาน
โอ้ โดนศอกครับเจ้าบอล
โอ้โห มา
แตกแล้วนะครับทีมูแตก บริเวณหน้าผากนะครับ ลงล่างครับ
มีหมัดอัปคัตด้วย เคยพลาดโดนนับมาแล้วครับเจ้าบอลแสงมณี
โอ้โหนี่
ไปที่จีนนี่โดนนับมาแล้วอ้าวตอกศอกเข้าไปอีกโอ้ย
แม่แล้วตัดกับผิวขาวด้วยนะ
ดูวรศักดิ์ภักดีคำตอนนี้ผิวพรรณกลายเป็นสีชมพูไปแล้ว
กำลังสูบฉีดเลยนะครับหัวใจเต้นแรงเอาครับ ยังไกลหัวใจครับ ทิมู มาศอก
ก็เตะล่างให้พะวงครับโอ้ยางแตกเลยครับ
โอ้นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ
ต้องถึงแปดก่อนนะครับ
ต้องโดนครับไม่ที่เก่าก็ศอกครับโอ้นี่โอ้
โอ้ขาไหม้ไปหมดแล้วครับโอ้ยโดนอะไรก็เจ็บไปหมดแล้วครับทั้งบาดแผลทั้งบานพับครับคุณพิเชษ
โอ้
ไม่ใจบุญเลยนะครับ
ไหวหรือเปล่าครับไม่ไหวแล้วครับโอ้ ไปดูผลงานของเจ้าบอลแสงมณีครับนี่ครับลูกนี้ตอกเข้าไปกลางหน้าผากครับ บาดแผลกว้างขึ้นครับ ไล่เตะต้นขาเลยครับโอ้ไม่ไหวครับ แดงรวมถึงคุณแม่ด้วยนะครับ
นี่ถือว่า
แข้งซ้ายครับ
โอ้โหเตะเหนือเข่าขวานี่ ปูดขึ้นมาแวบหนึ่งนะครับแล้วก็ยุบลงไป
ภาษากีฬาภาษานักมวยภาษานักเลงภาษานักฟุตบอลครับเตะขึ้นมานี่ก็กล้ามเนื้อกระตุกเป็นก้อนๆเลยครับ
โอ้
นี่ครับโอ้
นั่นแหละครับ
โอ้โห
บวมปูดขึ้นมาทันทีเลยนะครับนี่ยกบังอ่ะ
โอ้ ย แม่หน้าแข้งมาอีกแล้วครับหน้าแข้งขวาครับ
หน้าแข้ง เหนือแองเกิลขึ้นมานะครับพะวงล่างเดี๋ยวโดนบนนะครับหมัดซ้ายก็มีโอ้โหดู
อ่า
มี
ครับโอ้โหหน้าแข้ง
แต่เขาก็ยกบังนะพยายามจะยกบังไว้ครับ
อ่าครับ
แบบแบบบังๆก็เจ็บอย่างนั้นแหละครับ
ถามว่าแสงมณีเจ็บไหมแสงมณีก็เจ็บนะครับ
โอ้โหมีอาการสะดุ้งบ้างเล็กน้อยนะครับ
คือ
แล้วก็ใจใช้ได้เลยครับ
ครับธรรมชาติมวยไทยถ้าบังด้วยแข้งบังเตะนี่ต้องให้โดนระดับหัวเข่าของคนบังนะครับ
ครับ
คู่ต่อสู้จะเจ็บครับนี่
โอ้ยเอาครับ
นี่เตะไปที่แข้งเลยครับ
ไอ้นี่ ต้องต้องบู๊บ้างนะครับรับนี่อาจจะถึงน็อกได้ครับต้องเดินครับต้องเสี่ยงเดินเอาละ ทำให้คู่ต่อสู้นั้นในระยะประชิดครับอาจจะเตะไม่ได้โอ
โอ้ โอ้ย
ยดอกนี้ครับ
โอ้โดนซ้ายนี่ถ้าแสงมณี ออกอาวุธด้วยซ้ายอย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นไม่ต้องออกก็ได้ครับ
ซ้าย ซ้ายธรรมชาติซ้ายไม่ดัดครับ เอาครับ เป็นทารกอัจฉริยะถ้าเขายืนระยะได้สามยกแบบไม่สุดไม่ทิ้งตัวนี่แม่ เจอใครโอ้
อ่าถูกต้องเลยครับถูกต้องครับถูกต้องเลยครับ
กรรมการแม่ วรศักดิ์ภักดีคำบอกว่ายืนรับเยอะๆอย่างนี้ไม่ได้ครับ
โอ้โห ถูกต้องแม้
ต้องยุติเกมการแข่งขันเลยครับ
ครับมวลมหาชน เพื่อการปฏิรูปประเทศไทยนะครับรวมทั้ง คุณนฤทธิ์ว่องประเสริฐดึงจังหวะแล้วคืนมามีศอกวางแข้งซ้าย ขยับขยับ มองล่างแต่เตะบนโอ้โห มาเตะทั้งบังๆครับ ไปไปที่แขนขวา
ที่สิบสามเหรียญรีสอร์ท นี่ครับซ้ายซ้ายอีกแล้วครับ ยังไม่เห็นหมัดครับตอนนี้ยังเป็นซ้ายซ้ายยาวๆครับ
แต่ว่าอาวุธนั้นแสงมณีเห็นหมดครับโอ้โหเตะไปที่ต้นแขนครับแขนขวาครับโอ้โห
ซ้าย
นี่โดนไปประมาณสี่สิบทีนะครับ
โอ้ยหัวไหล่ขวานี่ไหม้หมดแล้วครับอ้าวโดนหมัดเหมือนกันครับแสงมณี
อย่าเผลอนะครับ
เขาก็ตั้งใจมาสู้นะครับ
เต็มแข้งตลอดโอ้โห ดูครับดันเข้าไปแล้วเตะเตะทั้งบังๆครับให้แขนล้าไปเลยครับโอ้โหดูแยกเขี้ยว
แม่ซ้ายแต่ละเม็ด
มาด้วย
ซ้ายเถิดเทิงกองยาวไปแล้วครับคุณวิศักดิ์
ครับโดยสภาพร่างกายดีเขาฟิตมาดีแล้วครับยืนอยู่ได้แต่ว่าจบวันนี้นี่มาน้ำใบบัวบกนี่ดื่มอย่างเดียวไม่พอครับต้องแช่ต้องอาบครับ
เอออาจจะเห็นว่ามีโอ้
อาจจะพอหรือเปล่าครับ
ย
กรรมการจ้องจะขวางแล้วครับพอไหมครับพอ
พอหรือเปล่าฮะ
นับเลยครับอาจารย์พิจิตรพรหมคงนับแล้วครับเป็นการ save นักมวยด้วย เอาครับนับครับดูอาการครับดูอยู่ในดุลพินิจของ ผู้ตัดสินนะครับบนเวที สีหน้าแววตายังไหวอยู่อ้าวโดนอีกโอ้
พอครับบอกมือพอเลยครับต้องพอครับ
พลังแข้งซ้ายครับ
ก็โดนเยอะตั้งแต่ยกต้นๆแล้วนะครับเตะ อัดหัวไหล่เตะ อัดลำตัวชายโครงครับ โอ้หัวใจสุดยอดครับทางด้านของมาตินนักสู้จากประเทศไอซ์แลนด์นะครับ สุดท้ายแล้วทนไม่ไหวจริงๆครับแม่เป็นใครก็ทนไม่ไหวแล้วครับพี่เชษฐ์ข้าพเจ้ารับแต่เพียง
ซ้ายมาอีกแล้วครับ มีซ้ายแสงมณีขวาโอ้ย สะบัดมา โดนลำตัวอีกเก็บอาวุธได้โอ้โหเตะซ้าย
ที่แถบขวาของวิกตอร์นี่แรงไปหมดแล้วนะครับ
เอาโดนซ้ายอีกแล้วครับ ซ้าย โอ้โหนี่ จะบอกว่าเตะให้รู้จักก็คงจะไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าวิกเตอร์นี่รู้จักแล้วครับ
แขนขวายกไม่ขึ้นแล้วครับ
ไม่ยอมครับทีนี้เราเตะให้ยอมครับ แม่เราจะไปบอกว่านักมวยต่างชาติต่างยังมีสู้อยู่ยังมีเอาเถียงเอ้าสอง
ยังมีโต้มีเถียงครับ
งัดศอกศอกโดนขาซ้ายทีนึง โอ้ยระวังล่างมาบนระวังบนวางล่างมาเยอะครับล่างมาแล้วตัวประมาณอีกโอ้ย โอ้ย
โอ้ยแขนแขนขวายกไม่ขึ้นเลยครับ
มีกระปกกระเปรี้ยเลยนะครับเรียกว่าโดน ถล่มอยู่ข้างเดียวครับลานแล้วนะ
จากลำแข้งลำหนักจากฝีมือการชกมวยไทย
ใช่ครับ กรรมการยุติครับ
ถูกต้องเลยครับ
ไปลื่นตรงยูมวยครับต้องระวังด้วยนะครับบนเวทีครับ ลูกหนักลูกแรงลูกหนักลูกแรงโดนศอกไปแล้วครับ
โอ้โหศอกเดียวเลยครับ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
อ่าศอกเดียวเลยครับเนี่ยครับเอาละครับบนเวทีชูมือเรียบร้อยแล้วครับ
ฝ่ายแดง
โอ้โห
แสงมณีแสงมณีมวยไทยยิมเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่สี่
แสงมณีครับ